โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง SNiPEZ นะครับ เว็บไซต์ Bubble Shop โฉมใหม่สวยงามและใช้งานง่ายกว่าเดิม มีหมวดหมู่ให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux หรือเติม gamepass และยังมีหมวดหมู่อื่นๆให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมที่เพจ Bubble Shop นะครับยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายเลยนะครับผมหากใครสนใจนะครับไปจัดกันได้เลยที่ Bubble Shop เท่านั้นนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราในเกม Roblox กันชื่อว่า Anime World Tower Defense นะครับผมซึ่งในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวละครอย่าง Castorice นั่นเองนะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่า Castorice เนี่ยหาจากไหนนะครับผมแล้วก็บอกกับ buff อะไรนะครับไปฮะโอเคครับผมสำหรับวิธีการหาน้องข้าวนะครับผมให้เราไปที่ warp ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่โหมดใหม่ครับนั่นก็คือ Star Path เนาะโหมดนี้นะครับจะค่อนข้างยากมากนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีตัวละครหรือมีตัวละครน้อยนะครับแนะนำให้ทำตัวละครและหา buff ให้ตัวละครแล้วปั้น stat สูงๆดีๆนะครับเพราะว่าคอนเทนต์เนี้ยมันเป็นคอนเทนต์ end game แบบ end game จริงๆครับเลือดบอสโหดมากเลือดมอนโหดมากนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะก็ทำตัวละครกันไว้ด้วยนะครับกดเข้ามาได้เลยนะครับหลังจากนั้นจะมีให้ลง register นะครับผมแล้วก็ Star Path เนี่ยนะครับผมจะมีทั้งหมด 3 ด่านด้วยกันนะครับผมซึ่งก็จะมีแยกไปแต่ละ node นะซึ่งการเล่นจบด่านนะครับผมด่านนี้ก็จะได้ประมาณ50 reroll ด่านนี้ได้อีก100 reroll ด่านที่2นะครับและด่านที่3คือ150 reroll นั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งอันเนี้ยที่ผมปลดที่ไม่ใช่สิที่ผมมันล็อกอยู่เนี่ยเพราะว่าผมกด reset ไปแล้วนะครับ Star Path เนี่ยสามารถ reset ได้เรื่อยๆแต่ว่าของรางวัลเนี่ยนะครับมันจะได้แค่รอบเดียวเท่านั้นแหละที่เคลียร์นะครับผมซึ่งข้อควรระวังใน Star Path เลยนะครับ Star Path เนี่ยจะเป็นด่านที่ จะแบน leader นะครับถ้าสมมุติว่าผมใช้ Flower of awtd ใน lead ในการเล่นด่านแรกแล้วมันผ่านด่านต่อไปในด่านที่ 2 มันจะแบน leader ของ Flower awtd เลยนะครับผมก็ด่าน 3 ก็ส่งผลด้วย นะครับใช้ lead ไหนผ่านจะแบน lead นั้นทันทีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือก lead ที่ใช้ตัวละครนะครับผมที่มีประโยชน์แล้วก็เลือกไม่ให้มันไปชนกับตัวเงินแล้วกันเพราะนะครับผมเพราะว่าผมคิดว่าตัวเงินน่าจะโดนอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยว quest มันจะมีบังคับนะครับผมมันก็จะมี quest ต่างๆนะครับผมนี่ นะครับเคลียร์ด่าน1ได้50 reroll เคลียร์ด่าน2ได้100 reroll เคลียร์ด่าน3ได้150 reroll และน้องข้าวนะครับผมอันนี้จะเป็นเคลียร์ในภายในเวลา1ชั่วโมงนะครับผมได้อีก150 reroll นะครับอันนี้มันจะเป็น quest ที่ค่อนข้างยากมากนะครับผมเพราะว่ามันเป็น quest ที่ต้องใช้ตัวละครที่ติดฮีโร่นะครับผมซึ่งตัวละครที่ติดฮีโร่และต้องใช้ในด่านแรกด้วยนะด่านแรกเท่านั้นนะครับบังคับด่านแรกนะครับผมเพราะฉะนั้นด่านมันจะค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวค่อยทำทีหลังทำเอาน้องข้าวก่อนนะครับผมและสุดท้ายนะครับก็คือเคลียร์ทุกด่านนะครับผมโดยใช้4 lead แบนนะครับโดยให้มี4 leader buff ที่โดนแบนนั่นเองนะครับผมก็จะได้เป็น150 reroll กับ Holy Grail เนาะซึ่ง Holy Grail เนี่ยมันจะเป็นของใหม่นะครับผมที่เอาไว้ใช้ปลด stat ให้ตันเลยทันทีนะครับผมแล้วก็ใช้ในการ max level ได้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับ Holy Grail นะก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการลงเดี๋ยวมาสอนให้ทีหลังแล้วกันนะครับผมก็ต้องรอดูกันไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูน้องข้าวกันต่อเลยดีกว่านะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับ Star Path นะครับสำหรับน้องข้าวนะครับผมเนาะก็จะเป็นตัวละครนะครับผมที่เป็น Leader Skill นะครับ Leader Buff ของ Dragonic Force นะครับผมก็คือตีมังกรนั่นแหละนะครับผมเนาะก็จะบวก 125% damage แล้วก็ลด AP 5%นะครับน้องวางได้ตัวเดียวนะครับผมแล้วก็จะมี skill นะครับผม passive นะครับผมแล้วก็ passive ตัวของน้องจะเป็น Painful กับ DK นั่นเองนะครับ Painful ก็คือยิ่งเลือดบ้านเราลดอ่ะนะครับผมก็จะยิ่งตีแรงขึ้นแล้วก็มี DK ด้วยนะครับแล้วก็ Painful รู้สึกว่าจะ buff มาด้วยนะครับผมแล้วก็ buff ที่เหมาะที่สุดนะครับสำหรับน้องข้าวนะครับผมแน่นอนอยู่แล้วครับ TSO นั่นเองนะครับผมว่าน้องวางด้วยตัวเดียวด้วยแล้วก็น้องเป็นตัวละครที่ตี DK กับ Painful ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็น้องข้าวจะดีสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะแถมน้องข้าวมี skill กดด้วยนะครับผมเดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะฟาร์มใน map ต่างๆนะครับผมไม่ได้เป็น Anime World Tower Defense หรือ Anime Last Stand นะครับผมและไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทนะครับวันนี้ผมขอนำเสนอแอปหนึ่งนะครับผมที่สามารถช่วยตรงนี้ได้นั่นคือแอปของ Ugphone นั่นเองครับ Ugphone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับสามารถฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนั่นเองครับ Ugphone นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับผมเปรียบเสมือนเป็นมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองครับผมซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้นะครับเพราะกลัวที่แบตจะเสื่อมนะครับผมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับ Ugphone สามารถช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนั่นเองครับ Ugphone นะครับผมราคาเริ่มต้นวันละแค่10 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเนาะตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นระดับของ MVP ดูนั่นเองนะครับผมเนาะซึ่งราคานะครับจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น1เท่านะครับแต่สเปคที่ได้นั้นจะสูงกว่าเกือบ3เท่าเลยนั่นเองนะครับผมเนาะตัว MVP นะครับผมจะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้งานดีกว่าแน่นอนครับและสบายกว่าแน่นอนครับผมเนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมตัวแอปของ Ugphone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ข้างล่างนี้เลยนั่นเองนะครับผมและอย่าลืมกรอกโค้ดด้วยนะครับโอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอันนี้ลืมไปดูนะครับมันจะเป็นคอร์สของน้องข้าวนั่นเองนะครับผมนี่ฮะตามนี้เลยนะก็สวยอยู่นะครับผมเป็นท่าเดียวกับน้องข้าวเลยนั่นเองนะครับค่าพานักข้าวนะครับผมจะอยู่ที่ 3,180 นะครับผมใน buff ของ TSO นะครับเริ่มมานะครับวงก็จะการเป็นการตีแบบ circle นะครับระยะ 69 ตี 65.69 วินั่นเองนะครับ นี่นะครับผมนะน้องข้าวนะฮะก็วางแล้วก็จะตี ground นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู Unique Ability ของน้องข้าวกันหน่อยนะครับหรือว่า Passive 2 นั่นเองนะครับผมเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับโจมตีถ้าเลือดฐานนะครับสูงกว่า 50% นะครับผมจะลดเลือดฐานลง 5% นะครับผมแล้วก็ได้การเคาน์เตอร์มา1เคาน์เตอร์นั่นเองนะครับผม Use all counter นะครับผมก็คือเป็นการใช้เคาน์เตอร์ทั้งหมดในการตอนจบ wave นั่นเองเนี่ยครับผม restoring 5% base HP per counter นั่นเองนะครับ After base HP was restore 5 time นะครับผมก็คือหลังจากที่เลือดบ้านเนี่ยมันถูกรีแล้วทั้งหมด 5 ครั้งนะครับผมหรือมากกว่านะครับ by counter นะก็คือจาก passive น้องข้าวนะครับจะเป็นการ unlock room cheek นั่นเองนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็คือกด skill กดน้องข้าวนั่นแหละนะครับน้องข้าวเนี่ยเป็นตัวละครที่ combo กับ Painful ของตัวเองได้ดีมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันลดเลือดบ้านเรา 50% เลยนะก็ ในหนึ่ง wave น้องข้าวจะตีลดเลือดบ้านไปเรื่อยนะครับผมถ้าเราปิด auto skip นะก็สูงสุดอยู่ที่ลดเลือดบ้านเรา 50% นะครับแล้วหลังจากที่เราจบ wave การที่เลือดบ้านหาย 50% นั้นน้องข้าวจะรีกลับมา 50% เหมือนเดิมนะครับผมก็คือ ตีลด 50 แล้วก็เพิ่มกับ 50 ตอนจบ wave นะครับพอขึ้น wave ใหม่ก็ลดใหม่แล้วก็หลังจบ wave นั้นก็ขึ้นใหม่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องข้าวนะฮะอ่ะนะครับน้องข้าวในขั้นแรกนะครับวางแล้วก็จะ damage อยู่ที่ 208,119 นะครับผม 208,190 นะครับขออภัยนะครับระยะ 79 เนาะโอเคมาฮะเดี๋ยวเรามาเสกมอนตีกันเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับอย่างที่ผมบอกว่าน้องข้าวนะครับเวลาตีก็จะลดเลือดบ้านไปด้วยนี่นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มเลือดมอนให้มันเยอะๆก่อนแล้วกันนะครับผม ปึ๊บนี่เห็นไหม ปึ๊บ ตีไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะเป็นการลดเลือดเรื่อยๆด้วยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งค่าก่อนนะครับผมให้โชว์ damage นะครับ นะแป๊บนึงนะตั้งค่าใหม่มานะครับผมก็งงๆนะตอนนี้นะครับผม โชว์ damage โชว์ damage อยู่ไหนวะนะฮะ อ่ะนี่นะครับเจอแล้วนะครับผม นี่นะครับผม damage น้องข้าวจะสังเกตได้ว่า damage แรงมาก 700,000 เลยนะครับเพราะว่ามัน combo กับ Painful ของตัวน้องข้าวเองนะครับผมนี่เห็นไหมนะครับผมการโจมตีขั้นต่อไปนะครับผมจะการันตี 100% damage นะครับแบบชั่วคราวนะครับ increase damage นะครับก็คือเพิ่ม damage นะครับตามจำนวนเลือดฐานนั่นเองนะครับผมเนาะก็คือ 1% อ่ะเพิ่ม5 1เลือดฐานหายไป 1% เพิ่ม5 damage 5% damage นะครับสูงสุดที่ 250% นั่นเองนะครับผมก็จะ damage ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับน้องข้าวนะอันนี้คือยังไม่อัพอะไรนะครับผมอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้ามอนมาเลือดน้อยเนี่ยนะครับน้องข้าวจะติด decay อีกก็คือจะแรงขึ้นไปอีกนะครับผมอันนี้เลือดมันยังเยอะอยู่เนาะก็เลยแบบไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอัพน้องข้าวกันเลยดีกว่านะครับผมอัพขั้นที่2นะครับใช้อยู่ที่ประมาณ 3,700 นะครับผม damage เพิ่มเป็น 416,380 ครับระยะ83ครับ อัปเกรดที่3นะครับใช้อยู่ที่ 4,463 นะครับ damage 647,700 นะครับผมระยะเพิ่มเป็น89ครับ อัปเกรดที่4นะครับใช้อยู่ที่ 7,650 นะครับเนาะ damage เพิ่มเป็น 963,840 นะครับระยะนะครับเพิ่มเป็น96นะครับมีท่าใหม่ชื่อว่าแลมเนนนะครับ เนเทอร์ซีดิปเพิลนั่นเองนะครับผม ในขั้นนี้นะครับก็จะตีเป็น circle เหมือนเดิมนะซึ่งขั้นนี้ก็ตี2ฮิตนะครับผมอ่ะจะเป็นท่าตีประมาณนี้นะครับ อัปเกรดที่5นะครับจะอยู่ที่ 8,500 นะครับบวก damage 1damage กลายเป็น 1,290,000 นะครับผมระยะกลายเป็น104นะครับอัปเกรดที่6นะครับจะอยู่ที่ 9,775 นะครับบวก damage 1ไม่ใช่บวก damage สิยังติดแบบเก่าอยู่นะครับผมขออภัยนะครับ damage กลายเป็น 1,770,000 นะครับนะระยะ112นะครับ อัปเกรดที่7นะครับจะอยู่ที่ 14,344 นะครับ damage กลายเป็น 2,280,000 นะครับผมระยะ118ครับท่าใหม่ชื่อว่า Silent Race Fire Carriage นะครับ ก็ตีเป็น circle เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่ตีแอร์นะสำหรับน้องข้าวนะครับ ปึ๊บโอเคนะฮะก็จะประมาณนี้เนาะขั้นนี้ก็ตี1ฮิตนะครับ อัปเกรดที่8นะครับใช้ที่ 1,844 นะครับ damage 2,910,000นะครับระยะกลายเป็น129นะครับอัปเกรดที่9นะครับใช้อยู่ที่ 42,288 นะครับผม damage กลายเป็น 3,550,000 นะครับผมระยะ142นั่นเองครับอัปเกรดที่10นะครับใช้อยู่ที่ 11,953 นะ119,531 นะครับนะ damage กลายเป็น 4,710,000 นะครับระยะ155นั่นเองนะครับผม หมดแล้วนะครับผมสำหรับน้องข้าวนะครับก็สามารถอัพได้หมด10ขั้นนั่นเอง damage จะอยู่ที่ 4,710,000 นะครับระยะ119ตี 5.69 วินะครับผมเนาะก็เท่าแบบ ต้นเลยนั่นเองนะครับนะ ก็นะฮะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 236,000 นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับน้องข้าวเนาะนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่สามารถกดดูชีคได้เดี๋ยวเรามาลองกด skill เพิ่ม wave ดูนะครับผมอันนี้อยู่ที่ wave 1นะอย่างที่ผมบอกไว้ว่าตอนนี้น้องข้าวมันหักเลือดบ้านเราไป 50% ถูกไหมนะครับถ้าผมกดบวก1เพิ่ม wave เลือดบ้านก็จะกลับรีกลับมาอีก 50% นะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยว่ามันจะรีก็คือตีลดแล้วก็ตีรีตีลดตีรีนะครับผมก็คือก็ใช้ประมาณเคาน์เตอร์5 wave อะครับประมาณ5 wave ก็สามารถกด skill ของดูมชีคได้นั่นเองก็คือเป็นการเรียกมังกรนั่นเองนะครับผมขออนุญาตเลยฮะ wave 4ปึ๊บ wave นี่ wave 4ครับอันนี้คือ wave ที่3นะที่เรากดไปนะครับ wave ที่นี่นะฮะอีก wave นึงนะครับผม ปึ๊บนี่นะครับผมหลังจากที่ผ่านไป5 wave แล้วหรือว่าเราใช้เคาน์เตอร์ครบ5ครั้งนะครับนะอ๋อลืมให้ดูเลยว่าตัวน้องข้าวนั้นสามารถเคาน์เตอร์ได้ด้วยนะครับเพราะว่าน้องข้าวได้ stack counter มาเนาะนี่นะฮะเราใช้ ambush ดูนะครับ ยิงโป้เห็นไหมนี่ฮะเคาน์เตอร์นะ นี่เห็นไหมเคาน์เตอร์นะครับตามนั้นเลยนะครับมาฮะเดี๋ยวเรามากด skill น้องข้าวกันเลยดีกว่าครับ3 2 1แย่เลยฮะลืมเห็น cutscene นะฮะลืมเปิด cutscene นะครับผม <laughs> จบเลยเลยครับผม แป๊บนึงนะขออนุญาต ผมไม่ได้เปิดด้วยซ้ำเนี่ย ขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับผมปึ๊บเอาใหม่นะฮะเอาใหม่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 นะฮะเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะฮะ แหมพลาดเลยอดเห็น cutscene เลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว skip wave ก่อน ตี เราต้องเข้าตีหนึ่งครั้ง ปึ๊บจากนั้นนะฮะให้เราก็ skip wave น้องข้าวตี skip wave น้องข้าวตี skip wave นะฮะ น้องข้าวตี skip wave นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามา กด skill กันดีกว่าฮะ1 2 3โอเคมาฮะ3 2 1โอ้ยสวยอยู่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น cutscene ในการเรียกมังกรนั่นเองนะครับของน้องข้าวนะแล้วก็ feel ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ซึ่งมังกรของน้องข้าวนะครับผมน่าจะกด ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่ากดได้นะครับผมมังกรน้องข้าวนะครับผมจะเป็นตีไฮบริดนะครับผมมีสถานะเป็น painful แล้วก็ blue flame นั่นเองนะครับผมติดเผาไหม้นะครับผม มังกรน้องข้าวนะครับจะเป็นตัวละครที่ติด Immortal นะครับผมแล้วก็มีการันตี passive ก็คือน่าจะติด Blue Flame 100% นะครับ แล้วก็ this unit can be fed ก็คือไม่ต้องให้อาหารนะครับก็คือว่าให้อาหารไม่ได้แล้วแหละ Restore strength when the base HP is damaged อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันคืออะไรจริงๆนะครับผม อันเนี้ยนะครับผมก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับมังกรน้องข้าวนะ นี่นะครับผมแล้วก็มังกรนะครับผมก็จะมีการ skill กดด้วยนะครับ จะเป็น Death Dragon Explosion ก็จะเป็นการ Sacrifice this unit ก็คือน่าจะทำให้มังกรหายไปนะครับผมแล้วก็ deal total damage to all enemy นั่นเองนะครับ ใส่มอนทั้งหมดก็ต้องการ 30 wave เป็นขั้นต่ำนะครับถึงจะกดได้นะ ไหนดูซิลอง stop น้องข้าวดูไม่ให้น้องข้าวตีนะครับผม เรียกมอนมาซิ มังกรโห damage 10 ล้านเลยเนี่ยยังไม่ buff นะเนี่ย มังกรน่าจะตีเป็น circle นะทุกคนนะครับ ตีเป็น circle ด้วยนะครับผมโอ้โห circle ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ10 ล้านกี่ฮิตอะ คือแรงมากนะทุกคน นะครับสำหรับมังกรนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง buff น้องข้าวดูนะครับผมซึ่ง buff ที่ผมจะใช้นะครับผมก็จะเป็นอามูนั่นเองนะครับ Buff ระยะนะครับผมกลายเป็น222นะครับส่วนมังกรก็จะกลายเป็น322นั่นเองติด buff ด้วยนะ buff ครับอามุ น้องข้าวนะครับ damage จะกลายเป็น14ล้านนั่นเองนะครับส่วนมังกรจะ damage อยู่ที่21ล้านนะครับ ก็คูณ3ด้วยเหมือนกันนะมังกรเพราะมันติด tag favor ด้วยนะครับเผาดอกละ32ล้านนะครับผมแรงอยู่นะทำไปเล่นไปแรงมากๆนะครับผมสำหรับน้องข้าวนะครับแล้วอย่าลืมนะว่า skill กดอันนี้นะครับมัน summon buff มัน buff summon กับ dot damage ด้วยทำให้แรงมากๆนะครับผมแบบถาวรด้วยนะทุกคนหลังจากกดไปนะครับถาวรด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเรายังไม่ buff อายาโนะนะครับเดี๋ยวเราลอง buff อายาโนะดูด้วยนะว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับ damage นะ หลังจาก buff อายาโนะ damage กลายเป็น21ล้านนะครับผมส่วนมังกรก็คือ32ล้านเผาทีละ50ล้านนะครับผมแรงมากๆนะสำหรับน้องข้าวนะครับก็ถือว่า ก็โอเคนะครับก็ถือว่าเก่งเลยแหละนะครับผมที่เราต้องไปลงด่านยากแล้วหามานะครับถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับน้องข้าวนะครับผมคือมันเป็นเอาไว้เล่นตีมังกรซึ่งตัวละครในอัปเดตนี้อีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆและเป็นมังกรด้วยและเล่นคู่กับน้องข้าวได้ดีเลยคือกาเอ็นเคียวยะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันทีหลังนะครับว่ากาเอ็นเป็นยังไงแต่บอกไว้ก่อนเลยว่าน้องข้าวกับกาเอ็นเล่นคู่กันแล้วเก่งมากๆนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกด skill ระเบิดของมังกรดูดีกว่านะครับ3 2 1กดเลย โป้ง 38B นั่นเองนะครับผมแล้วก็มังกรจะหายไปนั่นเองนะครับเป็นการ sacrifice มังกรไม่ใช่ sacrifice น้องข้าวนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับน้องข้าวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมที่ต่อไปทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ